สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เนื่องในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ มีกาญจนาภิเษกห้าสิบแล้วก็มี หกสิบปีที่เป็นเหรียญสองสีเหรียญนี้นะครับ เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ตอนนั้นนะครับที่สร้างเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ข้อมูลของเหรียญอื่นๆที่ สร้างมาพร้อมๆกันก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกษาปณ์เมืองสยามเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่หน้าสองร้อยห้าสิบหกกับสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาดูจากเหรียญทองคำก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ เหรียญทองคำนะครับ ก็ชนิดราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ มีแบบทองคำกับทองคำขัดเงา แล้วก็มีโฮโลแกรมนะครับ ก็จะมีโฮโลแกรมด้านหลังอย่างนี้นะครับ กับเป็นธรรมดานะครับ จำนวนการผลิตที่เป็นทองคำธรรมดาเนี่ย หนึ่ง หมื่นหกพัน เหรียญนะครับ โฮโลแกรม เก้าพันหกร้อย นะครับ นะฮะ แล้วก็มาถึงเหรียญเงินนะครับเพื่อนๆ เหรียญเงินก็มีสองแบบเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเหรียญเงินแบบ เนี่ยนะครับหกร้อยบาทนะฮะมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ หกร้อยบาททั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นเงินกับเป็นเงินขัดเงาโฮโลแกรมเหมือนกันนะครับ ขนาดสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เงินธรรมดาเนี่ย หกหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนที่เป็น เงินขัดเงาโฮโลแกรมด้านหลังเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ทีนี้ก็เป็นแบบชนิดยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาทเนี่ยก็จะมีแบบ เป็นยี่สิบบาทคิวโปนิกเกิลนะครับสามสิบสองมิลลิเมตรนะครับห้าล้านหกแสนเหรียญนะครับแล้วก็เป็นยี่สิบบาทคิวโปนิกเกิลขัดเงานะครับขัดเงานะครับอันนี้นะฮะ ก็ เก้าหมื่นหกพัน นะครับต่างกันเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ห้าล้านนะครับอันนี้ เก้าหมื่นหกพัน ทีนี้เรามาดูถึงเหรียญสิบบาทที่เรามีนะครับเพื่อนๆเหรียญสิบบาทนี้ก็สร้างเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่งมิยอสองห้าสี่เก้านะครับสิบบาทนะครับโลหะสองสีนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับสิบหกล้านเหรียญนะครับเพื่อนสิบหกล้านเหรียญนะครับเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับว่ามีข้อความหรืออะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อน ลองซูมลงไปดูนะครับ ด้านหน้านี้ไม่มีข้อความเลยนะครับ เห็นไหมฮะเป็นรูปเหมือนกับลายไทยล้อมอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเนี่ยนะฮะ ไม่มีไม่มีข้อความเลยนะครับ ขอบข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยข้อความเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆอ่าเริ่มจากตรงนี้นะครับ พระราชพิธีนะครับ ฉลองสิริราชสมบัตินะครับ ครบหกสิบปีนะครับ สิบบาทนะครับ เนี่ยนะฮะประเทศไทยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเก้ามิถุนายนนะครับ สองห้านะฮะ สี่เก้านะครับ เนี่ยนะฮะ ก็เป็นตาสัญลักษณ์ของการฉลองหกสิบปีนะครับตรงนี้นะฮะ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ อันนี้ผมอยู่ในซองมานานครับเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีวิ้งวิ้งหน่อยนะครับ นะฮะ พระราชพิธีนะครับ ฉลองสิริราชสมบัตินะฮะครบหกสิบปีนะครับ เก้ามิถุนายนสองห้าสี่เก้านะครับเนี่ยนะฮะ สิบบาทประเทศไทยนะครับ ข้อความน้อยมากนะครับ ด้านหน้านี้ไม่มีเลยเห็นไหมเพื่อน โอเคครับวันนี้ก็ รายละเอียดคร่าวๆนะครับหนังสือก็ข้อมูลจาก กษาปณ์เมืองสยามนะครับสองหน้าสองร้อยห้าสิบหกกับสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ